อ่าสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ อ่าการดู จี พี เอส นะครับ ว่าวันเนี้ย เราไปไหนมาบ้าง แล้วก็ ขับไปทั้งหมดกี่โล เอาไว้ดูครับว่า เฮ้ยวันนี้วิ่งไปกี่โลนะอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าที่เนี่ยครับ จี พี เอส เลย เข้าที่ Map พอเข้าที่ Map ปุ๊บ เลือกที่ ด้านล่างเนี่ยครับคำว่าบันทึกแล้ว เลื่อนขึ้นไป เนี่ยครับไทม์ไลน์ของคุณ กดเข้าที่ไทม์ไลน์ของคุณเลยครับ ปึ้มจะเห็น อันนี้วันนี้นะครับ อ่ะเมื่อวาน เมื่อวานนี้ผมวิ่งไป เจ็ดสิบสองกิโล เนี่ยฮะ ข้างล่างเนี่ย เจ็ดสิบสองกิโลใช้เวลาไปสองชั่วโมงห้าสิบสี่นาที มาดูนะครับ เราก็จะดูว่า โอ้ เมื่อวานเราวิ่งไปไหนบ้าง กี่กิโล เมื่อวานนี้ผมรับงานได้ประมาณ อ่า เจ็ดตัวมั้งครับ เจ็ดหรือแปดตัว เมื่อวานเนี้ย ผมใช้ เนี่ยครับ ผมก็วิ่งไป เจ็ดแปดตัวเนี่ย งานนะครับ ผมก็ วิ่งไป เจ็ดสิบสองกิโลนะฮะ เอาไว้ดูคำนวณว่า โอ้โห วันนี้เรา รถเราวิ่งไปกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ เมื่อวาน อันนี้ของเมื่อวานนะครับ นี่นี่ของเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ เมื่อวานซืนเนี่ย อันเนี้ยผมใช้ ระยะวิ่งไป หนึ่งร้อยสิบห้า กิโล ใช้เวลาไป สาม ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาทีนะครับ สำหรับการวิ่งนะ อันนี้มาดู เนี่ย อย่างวันนี้ผมวิ่งไป สิบห้า งานนะครับ วันนี้ เนี่ย ผมก็ดูวิ่งไปไหนมาบ้าง ใช้เวลาทั้งหมด เอ่อ เนี่ย วิ่งไป หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเนี่ย เราก็จะมาดูเนี่ย วันเนี้ย เออ อย่างเนี้ย วันเนี้ย ผมวิ่งไป สิบห้า งาน ก็วิ่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโล วันนี้ <laughs> ผมวิ่งไป เจ็ด งาน แปด งานนะครับ ก็ เจ็ดสิบสอง กิโลเนี่ย เอาไว้ดูสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ เหมือนเงี้ย ใครที่ ยังไม่รู้เนี่ย ผมก็เข้ามาดูตามที่ผมแนะนำได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีทริคเล็กๆครับมาฝากนะครับ ต้องลาเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ